หลังจากที่เมื่อวานนะคะมิเซอร์เจาะหลุมเสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็มาเอาเสาลงค่ะจะเป็นเสาไม้นะคะทางด้านหน้าทางด้านหลังเนี่ยจะทําเป็นเสาปูนตอนนี้มิเซอร์ก็ผสมปูนค่ะทําเองหมดทุกอย่างเลยไม่ได้มีคนช่วยนะคะแต่ว่ามีลูซี่น้อยค่ะมาคอยให้กําลังใจป,ป้าฝาคอยยืนดูอยู่ค่ะ อะไรเดี๋ยวบัสแอบมาเล่นอะไรตรงนี้ล่ะคะอ่ะลูกซี่จะเล่นอะไรล,ลูกอืมเปื้อนนะตรงเนี้ยไปบ้ามอสหัวละลูกหัวละ

ลูกซหนลูเจ้าไปไหนลูกเจ้าไปไหนฮะรดน้ำผกักสิลูกรดน้ำผักแล้วน้ำมันออกมาอยู่นะเห็นไหมให้ป,ป๋าป๊าเล้เอาดอกไม้ให้ป,ป๋าป,ป๊าทำด้วยเีเมนต์ต พอแล้ว e r พอแล้วเอาไว้แล้วและไม่ต้องใหพอแล้วลูกพอแล้วเย้เไม่ต้ให้พ่อพ่อพ่อยพพ่อพอพ่อพ่อพพ่อพ่ว่อพ่อ่อพอ่อว่อพพอพ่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 อ่อพ่อพอพพอพ่อ่อพพอพ่อพ่อพ่อ่อพ่่ n e อ เอาไว้ที่เดิมไว้ที่เดิมไม่เปียโอเคเก่งมากเก่งมากเก่งมากแตกเด้อพี่พี่พี้ไม่เปียกโกัสไม่เปียกมาดูหน้าตาชุดน้ Hay Ella también. Sí. Estamos sol no hay problema. Toma Sol. sol con papá. ¿Qué hay? Avión. No hay, no avión. No hay avión. Pues voy, voy, a llamar uno ahora, espera. Vamos a llamar uno. Llamamos un avión. Hay avión. A ver, por favor. Quiero un avión aquí. Sí, a mi hija. Pues ahora, en tres minutos. No hay aviones. Bueno, mire, podría ser entonces una fila de pájaros muy grande que vengan todos juntos, así como 20 pájaros grandes. Que... Sí. Vale. Ah, que mire para atrás, Lucy, que mires para atrás. Atrás, mira. para atrás, mira, mira, allí viene. Mira, ya los enviaron. Mira. Mira, Lucy, allí. Mira los pájaros. Mira hay un montón de pájaros grandes. Es el pequeño que venía a avisarte de que venían los grandes. allí, mira luz, allí, mira. Mira. Pájaro. Piu, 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 piu. Mira, mira cuántos. Doga de choca. Doga ya llena de

Sapete, cosa sa voi. Comodo. This Dopo, the Si fa se ve con los palos. Los palos, los palos, ¿sabes? Uh -huh. Madera. Acá también. De madera. Bueno, logo, de la esquina es ya la เราจะกินแบบว่าทีละอันนะคะทีละกลีบของมันอะเสียดายค่ะเพราะว่ามันอร่อยมากมันมีประโยชน์มากต้องใช้มือนะกลิ่นหอมข้างในมันไม่มีอะไรนะคะ ข้างในมันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนดอกบัวเกสรเฉยๆนะแต่คนส่วนใหญ่เขาจะกินเนื้อมันแค่ตรงนี้ค่ะส่วนใหญ่นะแต่กินกันแค่ตรงเนี้ยคือเนื้ออ่อนๆเนี่ยค่ะแต่รสกินหมดเลยชอบอร่อยมากจะได้ถ้าอ่อนๆแล้วก็เคี้ยวได้เลยอะไรเงี้ยอืม hai nước thỉnh. Một pi nữa. Ừm. Ừm. Ừm, rồi. mm. mm -hmm.